อิสลามเนี่ยเป็นศาสนาที่มีความโดดเด่นมีความโดดเด่นเหมือนเพชรเนี่ยแหละแต่ว่าในโลกเนี่ยศาสนามันเยอะมีเป็นพันถ้าเรามีเวลานะศึกษาแต่ละศาสนาสมมตินะว่ามี10ศาสนาที่คนคนหนึ่งเนี่ยที่จะพอจะมีเวลาจะไปศึกษาดูได้นะแล้วก็ไปศึกษาที่อุซูลเนี่ยรากฐานศาสนาไม่ต้องไปศึกษาฟูรุปลีกย่อยอะไรต่ออะไรให้เสียเวลาศึกษาที่รากฐานหัวใจของศาสนาแต่ละศาสนาเนี่ยสมมติ5ศาสนาแต่หนึ่งในนั้นคืออิสลามแต่5ศาสนา5แนวทางเนี่ยไม่ใช่อิสลามนะไปเจอศาสนาอื่นก่อนแนวทางอื่นก่อนแล้วก็ปรากฏว่าไปศึกษาสิ่งที่เป็นรากฐานศาสนาเนี่ยก็พบว่าเป็นสิ่งที่ไร้สาระเลอะเทอะไร้สาระสติปัญญารับไม่ได้อย่างจังเลยเช่นผู้ที่ถูกเรียกว่าเป็นพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยจะถูกคลอดออกมาจากผู้หญิงตรงนั้นถูกคลอดออกมาแล้วก็มากินนมอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็ถูกขีบหนังไปอวัยวะเพศและผู้นี้ก็จะถูกเรียกว่าเป็นพระเจ้าผู้สร้างจักรวาลผู้ควบคุมจักรวาลทั้งหมดอันยิ่งใหญ่คุมดวงอาทิตย์สร้างนู่นสร้างนี่สร้างมนุษย์สร้างสัตว์มันจะเป็นไปได้ยังไงในเมื่อตัวเองยังไม่มีมาก่อนเมื่อ 3,000 ปีที่แล้วแล้วเพิ่งจะมามีเพิ่งจะถูกคลอดออกมาแล้วมันจะเป็นไปได้อย่างไรที่ผู้นี้จะถูกเรียกว่าเป็นพระเจ้าได้เนื่องด้วยเหตุนี้ถ้าเราอ่านซูเราะห์อิคลาสที่เราอ่านอยู่เป็นประจำอะลัมยาลิดวะลัมยูลัดหนึ่งในคุณลักษณะของพระเจ้าที่แท้จริงคือไม่เกิดไม่คลอดใครวะลัมยูลัดและไม่ถูกกำเนิดออกมาจากผู้ใดอีกทีหนึ่งเพราะถ้าถูกกำเนิดก็แสดงว่าก่อนหน้านั้นไม่มีอยู่สิ่งที่ไม่มีอยู่เนี่ยจะเป็นไปได้ไงอยู่ดีๆก็เกิดมาเองโดยที่ไม่ถูกอะไรเป็นสาเหตุให้เกิดมาอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นท่านนบีอีซาเราที่ถูกยกเป็นพระเจ้าซูเราะห์อิคลาสเนี่ยก็เป็นหนึ่งในซูเราะห์ที่ใช้โต้ได้สบายๆว่าลัมยูและพระเจ้าที่แท้จริงจะต้องไม่ถูกคลอดไม่ถูกเกิดมาเพราะถ้าเกิดเด็กก่อนนั้นจะไม่มีอยู่ทีนี้เนี่ยคือตัวอย่างว่าสมมติคนคนหนึ่งเนี่ยไปศึกษาศาสนาอยู่10ศาสนาแล้วก็ไม่ปรากฏว่า10ศาสนามีหนึ่งในนั้นคืออิสลามแต่ว่าไปศึกษาศาสนาอื่นก่อนไปศึกษาสัก5ศาสนาแต่5เนี่ยยังไม่มีอิสลามเลยนะก็ไปเจอศาสนานี้ไปดูรากฐานของศาสนานี้โอ้เลอะเทอะรับไม่ได้ศาสนาที่2ก็รับไม่ได้ขัดแย้งกันระนาวเลยขัดแย้งกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยถ้าเป็นจิ๊กซอว์นี่ก็ต่อไม่ลงกันสักทีหนึ่ง1 2 3 4 5ก็เลยสรุปเลยว่าอีก5ศาสนาก็คงจะเละเหมือนกันหารู้ไหมในอีก5ศาสนาที่เหลือนั้นเป็นอิสลามอยู่ในนั้นด้วยอิสลามก็เลยถูกเหมาไปเลยว่าคงจะเป็นศาสนาที่งมงายเลอะเทอะไร้สาระเหมือนกับ5ศาสนาที่เขาศึกษามาแล้วเพราะฉะนั้นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้โลกตะวันตกกลายไปเป็นเอทงเอทิตอะไรต่ออะไรเนี่ยก็สาเหตุหนึ่งก็เพราะว่าเกิดจากการที่ไปศึกษาไปนับถือศาสนาไหนกันมาก่อนแล้วก็ไปศึกษาไปเรียนรู้แล้วก็เห็นว่ามันขัดแย้งกันในตัวเองขัดแย้งกันอย่างรุนแรงแม้กระทั่งในคัมภีร์เองก็แล้วแต่แล้วคนที่มีสติปัญญามีฟิตเราะห์ที่ถูกต้องเนี่ยก็พยายามไปศึกษาดูหาความจริงดูนู่นนี่นั่นสรุปแล้วไปศึกษา5ศาสนาเนี่ยแล้วปรากฏว่ารับไม่ได้เลยขัดแย้งกันในตัวเองสิ่งใดก็แล้วแต่ที่เป็นสัจธรรมความจริงนะสิ่งนั้นจะต้องไม่ขัดแย้งกันในตัวเองจำไว้เลยนะครับจะต้องไม่ขัดแย้งโดยตัวของมันเองในตัวเองหรือจะต้องไม่ขัดแย้งกับสิ่งที่เป็นภายนอกและเป็นความจริงเช่นโลกกลมอย่างเงี้ยโลกกลมชัดเจนแต่ไปบอกว่าโลกแบนอะไรประมาณเนี้ยอันนี้ขัดต่อสิ่งที่ถูกพิสูจน์จากภายนอกแล้วมาขัดกับภายในที่เป็นตัวคัมภีร์อีกทีหนึ่งหรือสิ่งที่ขัดแย้งกันภายใน ตัวคัมภีร์เลยก็เช่นเชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นนิรันดร์ไม่ตายไม่มีวันตายพระเจ้าเป็นนิรันดร์แต่ในขณะเดียวกันก็เชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยตายเพื่อไถ่บาปซึ่งขัดแย้งตกลงนี่พระเจ้าจะตายหรือจะไม่ตายมันเป็นทั้งคู่ไม่ได้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เป็นรากฐานของศาสนาสิ่งที่เป็นรากฐานในถ้าขัดแย้งนี่ก็ไม่ต้องพูดแล้วหรือถ้าเราไปดูอีกแนวทางหนึ่งแนวทางไหนไม่ว่าจะเป็นฮินดูเชื่อในเรื่องเวียนว่ายตายเกิดมันก็จะมีการตั้งคำถามถึงรากฐานศาสนากรรมกับมนุษย์อันไหนเกิดก่อนเลยต่อเลยที่เราตั้งกันอยู่เป็นประจำเวลาเขาแย้งไม่ได้อะไรต่ออะไรไม่ได้เขาก็จะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่เกินกว่าสติปัญญามนุษย์จะเข้าใจได้อาจินไตยอะไรต่ออะไรประมาณนี้ที่เขาจะพูดกันแต่ถ้าเป็นอีกภาษาของเขาจะพูดว่า nothing is impossible for God ก็คือไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้สำหรับพระเจ้าแต่ของเราเนี่ยมันมีมุสตะฮีนะสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะอัลลอฮ์ถูกปะมันกินกับสติปัญญาเอาแหละไม่มีสิ่งใดเป็นไปไม่ได้สำหรับพระเจ้าเพราะเนื่องด้วยเหตุนี้พระเจ้าถึงมาตายได้ไงมันขัดแย้งกับสติปัญญาอย่างชัดเจนคุณนี่ตั้งกฎไว้ซึ่งเป็นกฎที่ใช้ไม่ได้เลยไม่มีสิ่งใดเป็นไปไม่ได้สำหรับพระเจ้าไม่ใช่อิสลามนี่สอดคล้องสุดเนื่องด้วยเหตุนี้คุณจึงมีอะไรต่อยอดมาจากกฎข้อเนี่ยซึ่งเป็นกฎมันเป็นกฎที่เท็จตั้งแต่ต้นแล้วคุณจึงมีพระเจ้าตายได้แล้วก็บอกพระเจ้าตายไม่ได้ด้วยแล้วคุณก็บอกว่าเนี่ยไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้สำหรับพระเจ้าที่ขัดแย้งกันชัดๆอีกฝั่งหนึ่งก็อ้างลักษณะอาจินไตยสติปัญญาไปไม่ถึงอย่าถามมากเชื่อไปเถอะสรุปแล้วแต่ละศาสนานี่ก็สุดท้ายจบกันที่บอกว่าเชื่อไปเถอะศาสนาคือเป็นเรื่องของความเชื่อนี่ไงบ้าล่ะเมื่อเป็นแบบนี้ศาสนาจึงถูกสร้างภาพว่างมงายก็จริงอะถ้าเป็นอย่างนี้ก็จริงเลยงมงายขัดแย้งชัดๆในตัวเองก็บอกเชื่อไปเถอะจะรอดอะไรเงี้ยคนที่มีสติปัญญาเชื่อได้ยังไงอิสลามก็เลยถูกเหมาไปด้วยกันงมงายเห็นปะเราก็ต้องมานั่งชี้แจงอิสลามไม่ได้เป็นอย่างที่คุณเข้าใจนะเรามาศึกษาดูให้ดีแล้วคุณจะพบว่าอิสลามเนี่ยเหมือนจิ๊กซอว์ที่ต่อกันลงตัวได้หมดเลยเพราะฉะนั้นอิสลามเนี่ยมีสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะอัลลอฮ์เนี่ยมุสตะฮีลเป็นไปไม่ได้นะอัลลอฮ์ไม่ตายเป็นไปไม่ได้ที่อัลลอฮ์จะตายใช่ไหมก็ลงล็อกอัลลอฮ์เป็นไปไม่ได้ที่อัลลอฮ์จะตายเป็นไปไม่ได้ที่อัลลอฮ์จะโกหกอะไรต่ออะไรที่พระองค์ยืนยันพระองค์เป็นแบบนี้แหละสิ่งตรงกันข้ามมันก็เป็นไปไม่ได้ไงเพราะฉะนั้นเวลาเป็นแบบเนี้ยอิสลามก็จะถูกเหมาว่าอิสลามก็เป็นเหมือนศาสนาอื่นนั่นแหละสุดท้ายก็เบนเข็มไปทางวิทยาศาสตร์แทนวิทยาศาสตร์ก็อ้าแขนรับอยู่เลยปฏิเสธพระเจ้ายังไม่เกี่ยวเลยแต่ว่าวิทยาศาสตร์ถูกสร้างภาพไงใช่ไหมล่ะครับว่าวิทยาศาสตร์กับศาสนามันอยู่คนละฝั่งมันก็อยู่คนละฝั่งกันจริงอะยกเว้นอิสลามอื่นจากอิสลามมาอยู่คนละฝั่งกันจริงแต่อิสลามมันไม่อิสลามมาฝั่งเดียวกันได้แต่วิทยาศาสตร์จริงๆอ่ะพิสูจน์จริงๆแล้วว่าเป็นจริงอะนะ establish เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเป็นตัวบ่งบอกเลยว่าศาสนาเอาในบ้านเมืองเราเนี่ยก็ 4-5 ศาสนาแล้วก็ถ้าไปศึกษารากฐานดูก็จะพบว่าแต่ละแนวทางก็ขัดแย้งกันในตัวเองเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดสิ่งที่มันขัดแย้งกันในตัวเองเนี่ยจะไปอ้างว่าเหนือสติปัญญาไม่ได้มันคนละเรื่องกันสิ่งที่เหนือสติปัญญาคือสติปัญญาเราเข้าไม่ถึงว่ารายละเอียดมันเป็นอย่างไรแต่มันไม่ขัดแย้งกันในตัวเองสิ่งที่ขัดแย้งในตัวเองเนี่ยอันนี้ไม่ต้อง จะอ้างว่าเหนือสติปัญญาไม่ได้ไม่งั้นเนี่ยถ้าคุณใช้สูตรนี้นะในกระบวนการสืบคดีฆ่าคนอะไรต่ออะไรเนี่ยนะเวลาคนร้ายถูกจับแล้วเนี่ยแล้วปฏิเสธนะมันบอกว่าเป็นเรื่องอาจินไตยเหนือสติปัญญาเอาผิดผมไม่ได้ผมไม่ได้เป็นคนทำผิดตำรวจนี่หลักฐานชัดเจนนู่นนี่นั่นอะไรต่ออะไรนี่ขัดแย้งกันพูดแบบนี้อาจินไตย ฮะมันเป็นเรื่องเหนือสติปัญญาตกลงนี่จะเอาแบบนี้ใช่ไหมเละเอาเขาจริงๆมนุษย์เราเนี่ยก็ไม่ได้ใช้อะไรแบบนี้อะไรที่มันเป็นหลักฐานชัดเจนอะไรที่มันเป็นการขัดแย้งกันกับสิ่งที่คุณอ้างมันขัดแย้งกันแล้วเนี่ยจะอ้างเหนือสติปัญญาไม่ได้สิ่งที่เหนือสติปัญญาคือสิ่งที่มันไม่ขัดแย้งกันในตัวเองอันนั้นรับได้ไม่มีปัญหามันไม่มีอะไรให้มันแย้งย้อนแย้งกันในตัวเองจำไว้เลยนะครับขัดแย้งกับสิ่งที่เป็นความจริงจากภายนอกเช่นโลกกลมคัมภีร์ไปบอกว่าโลกแบนแล้วคุณก็บอกว่า nothing is impossible for God สำหรับพระเจ้าไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้โลกมันกลมอยู่คัมภีร์บอกโลกแบนแล้วคุณบอกว่าสำหรับพระเจ้านั้นเป็นไปได้ทั้งหมดคุณจะเชื่ออย่างเงี้ยถูกปะล่ะคุณก็ไม่เชื่อมนุษย์เชื่อแบบนี้ไม่ได้เห็นไหมสุดท้ายเราก็ต้องแยกระหว่างสิ่งที่มันขัดแย้งกันในตัวคัมภีร์เองกันในตัวคำสอนขัดแย้งจริงๆนะหมายความว่าเกิดทั้งสองสภาพในขณะเดียวกันพร้อมกันไม่ได้นะครับมันไม่ได้หรือไม่ก็มันไปย้อนแย้งที่รากฐานของศาสนานั้นๆเองเลยเรื่องกรรมเรื่องอะไรต่ออะไรเงี้ยเราเนี่ยเกิดมาเพราะใช้กรรมอะไรต่ออะไรแล้วก็แต่คำถามคือเราจะต้องรู้กันว่าเราไปทำกรรมอะไรมาถ้าเรานึกไม่ได้เนี่ยสุดท้ายมันก็ไปย้อนแย้งกับเป้าหมายของการมาเกิดมาใช้กรรมอันนี้เราพูดในเชิงวิชาการสังเกตว่าผมจะไม่มีคำพูดที่มานั่งเหยียดหยามหยาบคายหรือคำพูดดูถูกอะไรต่ออะไรเงี้ยเราจะไม่พูดแบบนั้น